มาที่เรื่องของธรรมชาติต้องบอกว่าตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่ครับประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำตื้นชั่วคราวหลังพบปะการังฟอกขาวกว่า 70% ถึง 80% ครับ สภาพดอกไม้ทะเลที่ก่อนหน้านี้ที่มีสีสันสวยงามหลากสีแล้วก็กลายเป็นสีขาวจากสภาวะฟอกขาวนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่ได้มีการสำรวจและติดตามสถานการณ์ปะการังฟอกขาวบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ทบ.1 หมู่เกาะห้องตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่บริเวณเกาะผักเบี้ยเกาะปากกะเกาะกามิตรหมู่เกาะห้องตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ พบดอกไม้ปะการังโขดปะการังเขากวางดอกไม้ทะเลนะครับแล้วก็ปะการังสมองบริเวณเกาะสมุยขอไปครับบริเวณเกาะเมยอุณหภูมิน้ำทะเล 32 องศาเซลเซียสที่ระดับความลึก 2 เมตรปะการังฟอกขาว 70% ถึง 80% ปะการังมีสีซีด 10% ถึง 20% ครับ
นายสิริวัฒน์สืบสาย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อแนวปะการัง รวมถึงผลกระทบจากกิจกรรมประเภทต่างๆ ที่อาจจะเป็นการเร่งให้ปะการังฟอกขาวเพิ่มขึ้น จึงออกประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำตื้น เกาะผักเบี้ย เกาะปากกะ เกาะกามิตรชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ บริเวณเกาะห้อง ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวท่องเที่ยวได้ตามปกติ ตามมาตรการในการป้องกัน และประชาสัมพันธ์การใช้ครีมกันแดด ที่ไม่ทำลายปะการัง ไม่ทิ้งขยะ นำขยะกลับขึ้นฝั่ง ลดการใช้พลาสติกและกล่องโฟมค่ะ